พอได้ก็ตอนแรกคือช็อกครับ
น้ำตาจะไหลไหมคะ
จริงฮะตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นคือตกใจมากครับผมเพราะว่า เราก็ไม่คิดว่าแค่เรามาเป็นแปดคนสุดท้ายก็ดีมากแล้วได้เป็นเดอะสตาร์เลยก็เกินเกินความคาดหมายจริงๆครับ
แล้วหกเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงคะสำหรับพัฒนาความสามารถอะไรของเรายังไงบ้างเอ่ย
ก็จริงๆของกั้งเดือนแรกเป็นเดือนที่หนักที่สุดนะครับ <laughs> ก็ก็ถ้าสมมติใครดู The Star Daily อาจจะรู้ว่าเหมือนกั้งก็ พัฒนาหลายอย่างมากครับเพราะว่าพอตั้งแต่เข้ามาก็ทั้งเรื่องการพูดการเหมือนการร้องเพลงเนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของกั้งคือว่ากั้งร้องเพลงผิดวิธีมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็พยายามจะปรับตรงนี้กับครูแหม่มพยายามหาดูว่าตรงไหนคือจุดที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับก็ใช้เวลาอยู่นานครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังต้องพัฒนาต่อไปครับผม
จะมีลงคอร์สเรียนอะไรเพิ่มเติมไหมคะสำหรับการร้องเพลง
อ๋อก็ตอนนี้ยังไม่รู้เลยครับ ตอนนี้ยังไม่ทราบครับ แต่ว่าเหมือนเหมือนเราเราอะอยากเรียนแน่นอนฮะคือเราออกไปนี่คือคงปิดเทอมพอดีด้วยครับ ก็คงเวลาว่างก็คือเรียนอย่างเดียวเลยครับ
ตอนนี้เหมือนเปิดทางเข้าสู่วงการบันเทิงแล้วมีวางแผนอะไรยังไงในวงการบันเทิงบ้างคะ
ครับ วางแผนยังไงอะครับ ก็ ตอนนี้คืออย่างแรกเลยเหมือนที่พี่พูดอยากพัฒนาตัวเองก่อนฮะก็คืออยากอยากให้ได้รู้สึกว่าเราพัฒนาเราไปได้หลายด้านอย่างเงี้ยครับสมมุติตอนนี้อยากเป็นนักร้องใช่ไหมฮะแล้วก็พัฒนาเรื่องร้องก่อนแล้วก็เรื่องออกเทปออกเพลงก็แล้วแต่ว่าผู้ใหญ่เห็นว่าเหมาะสมแล้วที่จะออกเทปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยเราก็ค่อยมีซิงเกิลก็ได้ครับผมแต่ว่า plan ก็คือไม่มีอะไรมากถ้าสมมติผู้ใหญ่เห็นว่าอันไหนดีกับเราเราก็กะจะทำให้เต็มที่แค่นั้นนะครับ
ร้องเพลงนี่มีแน่ๆแล้วการแสดงอย่างอื่นอย่างละครละครอะไรอย่างนี้เรามีแนวโน้มว่าจะไปทางนู้นไหมเอ่ย
คือกั้งฝันตั้งแต่เด็กว่าอยากเล่นละครเวที <laughs> อยากเล่นละครเวทีมากครับ แต่ว่า ละครเวทีก็คือต้องมีมีเสียงร้องด้วยฮะก็คือถ้าสมมติถ้าสมมติจะต้องพัฒนาทั้งเรื่อง acting แล้วก็เรื่องร้องก็ถ้ามีโอกาสถ้า acting ได้ก่อนก็อาจจะเล่นละครก่อนอะไรอย่างงี้ก็มีคิดไว้บ้างครับว่าถ้าสมมติสมมุติว่าผู้ใหญ่โอเคแล้วก็อยากจะเล่นบ้างครับผม